สวัสดีครับ ร้าน My Computer นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีเสียบขั้วหรือเช็คขั้วของขั้ว ขั้วที่เมนบอร์ดนะครับ เดี๋ยวเราซูมดูใกล้ๆนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันจะมีอักษรย่อคือ พี ดับเบิลยู อาร์ อี เอส นี่คือ พี ดับเบิลยู นี่คือ power on นะครับ คือ อาร์ อี เอส นี่คือเป็นสวิตช์รีเซ็ตเวลาเราเครื่องเราค้างเนี่ยเราจะกดรีเซ็ตหน้าจอนะครับ ส่วน เอช ดี เนี่ยก็คือเป็นไฟโชว์สถานะการทำงานของฮาร์ดดิสก์ พี แอล อี ดี นี่คือเป็นไฟสถานะโชว์ของตัวเครื่องเรานั่นเอง อันนี้ก็เป็นจะเป็นขั้ว speaker นะครับ speaker เวลาเราเปิดเครื่องเนี่ยมันจะมีเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ดเนี่ยเวลาเราภาพออกเนี่ยมันก็จะมีเสียงติ๊ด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 อะไรประมาณนี้เป็นโค้ดนั่นนะครับ อันนี้คือเป็นเสียงคู่นี้นะครับ ไม่ใช่คู่นี้นะเป็นคู่ speaker นะครับ เอส พี เค ตัวนี้คู่นี้นะครับอ่าที่เราจะมาสอนขั้วนี้เพราะอะไรก็คือว่าถ้าเกิดว่าวิธีเช็คง่ายๆเลยคือ อาการที่เราจะเช็คขั้วนี้ก็คือเครื่องเราเปิดไม่ติดนั่นเอง วิธีเช็คอันนี้คือเป็นเรามาสอนวิธีเช็คเบื้องต้นนะครับ ว่า เราจะเช็คเบื้องต้นยังไง อ่า มันก็จะมีสายไฟที่มาจากเคสเนี่ยอันนี้ไม่มีตัวอย่างจากเคสนะครับเอามามาสอนที่นี่เลย แล้วก็ถอดพวกนี้ออกให้หมดเลย อ่า วิธีเวลาเราอยากจะรู้ว่ามันเป็นแนวไหนคู่ไหน เราก็ดูจากสัญลักษณ์มันเนี่ยครับอยู่ในกรอบ อยู่ในกรอบ พี แอล อี ดี นี่ก็เป็นคู่นี้เห็นไหมครับ คู่ขาหนึ่งกับขาสอง ขาหนึ่งกับขาสองนี่ก็คือของคู่ พี แอล อี ดี ก็คือไฟ power นั่นเอง อ่า แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการจะ on นี่ก็เป็น พี ดับเบิลยู แล้วก็นับมาเลยขาสามขาสี่มันจะเป็นช่องให้เราดูง่ายๆนะครับ อันนี้คือช่อง วิธีเช็ค แล้วก็หาตัว clipper นี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็มาเขี่ยเป็นจ้ำคู่แบบนี้ มันจะมาเป็นคู่แนวนอนเพราะดูตามสัญลักษณ์รูปมันเลยนะครับ ก็คือเป็นแนวไหนก็คือแนวนั้น ไม่ใช่แนวขวางแบบนี้นะครับ เพราะว่าจากรูปเนี่ยมันคือเป็นแนวนอน เราก็ต้อง เวลาขั้วมันก็ต้องเป็นแนวนอนเหมือนกัน เราจะมาจ้ำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องจ้ำเป็นแนวนอนอย่างนี้ อ่า อันนี้คือทำไมเราต้องมาสอนวิธีนี้ก็คือเราอยากรู้ว่าสวิตช์ power เราเสียหรือเปล่า วิธีเช็คเนี่ยก็คือเราก็ถอดสายไฟพวกนี้ออกให้หมดเลย เดี๋ยวเราค่อยมาเสียบตามขั้วก็ได้นะครับ แล้วก็หาตัวเนี่ย gripper เนี่ยครับก็คือเคลียร์มัน ถ้าเครื่องเปิดติดแล้วเราใส่สวิตช์ไม่ติดเนี่ยก็ให้สันนิษฐานเลยว่าขั้วสวิตช์ power เราเนี่ยเสีย แต่ถ้าว่าเราไม่มี gripper เนี่ยเราหาไขควงไขควงอะไรก็ได้นะครับ ที่เราซื้อออกมาเนี่ยครับ เราไม่ต้องสนใจนะครับ เราจ้ำขั้วมันอย่างเงี้ย จี้ไปเลย จ้ำผิดขั้วนี้ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องกลัวช็อตถึงเราจะจ้ำไม่ถูกขั้วเนี่ยมันก็แค่เปิดไม่ติดนั่นเอง ไม่ต้องกลัวว่าเราจะจ้ำผิดแล้วมันจะทำให้เครื่องเสียหายนะครับ เราก็เอาไขควงเลยก็ได้ครับเนี่ยจิ้มขั้วของดูจากสัญลักษณ์ก็คือ พี ดับเบิลยู เนี่ยครับก็คือเราดูจากสัญลักษณ์แนวนอนเราก็มาจิ้มคู่นี้ ถ้าเกิดว่าเราจิ้มไปแล้วเครื่องเปิดไม่ติดเนี่ยอันนี้ไม่ต้องทำต่อแล้วครับก็คือเมนบอร์ดเสียหรือว่า power supply เสีย อันนี้เป็นวิธีเช็คเราเราต้องตัดประเด็นเป็นประเด็นไปนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องยกหาช่างเราอันนี้เราเช็คเองได้เลย ถ้าเกิดว่าเราเขี่ยแล้วติดเนี่ยสมมุติว่าเราเขี่ยแล้วติดเนี่ยแต่เราเสียบสายไฟที่เคสไปไม่ติดเนี่ยเพราะว่ามันมีหลายๆเคสเนี่ยคือสวิตช์ power ของเคสเนี่ยมันเสีย แต่ ถ้าเกิดว่าเราถอดสายไฟออกแล้วเราจ้ำติดเนี่ยแสดงว่าสวิตช์เสียแต่ถ้าเกิดว่าเราเราจ้ำไม่ติดเนี่ยเราก็ตัดสวิตช์เรื่องสวิตช์ของเคสไปได้เลยสวิตช์ของเคสเนี่ยไม่เสีย ตัวที่มันจะเสียก็คือเมนบอร์ดกับตัว power supply อันนี้ถ้าเกิดว่าเรามี power supply เนี่ยใช่ไหมครับเราก็เช็ค power supply ถ้าเกิดว่า power supply ใช้ได้เนี่ย เราก็ซื้อเราก็หาเอ้ยถ้าเกิดว่าเราเช็คแล้ว power supply มันใช้ไม่ได้เนี่ยเราก็หา supply มาเปลี่ยนแค่นั้นก็จบนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนในคลิปต่อไปว่าวิธีเช็ค power supply เนี่ยเช็คยังไงอันนี้เป็นวิธีเช็คเบื้องต้นนะครับเราจะทำเป็นคลิปเป็นความยาวไม่ค่อยเยอะนะครับเพื่อว่าลูกค้าเวลาโทรมาถามเนี่ย เราจะได้ส่งคลิปให้ดูเลยว่าเราต้องเช็คยังไงคือเป็นวิธีเช็คเบื้องต้นนะครับ อันนี้เราสามารถทำเองที่บ้านได้เลยเราจะเอาคลิปเป็นตอนๆมาถ่ายให้ลูกค้าดูแล้วเช็คเป็นขั้นตอน เราจะไม่สอนรวมนะครับเพราะสอนรวมแล้วลูกค้าดูไม่ถึงนะครับโอเค คลิป ถ้าเกิดอ่าสรุปก่อนสรุปสรุปก่อนว่าทำไมเราถึงต้องเช็ควิธีนี้ คือที่เราต้องเช็ควิธีนี้ก็คือเครื่องเปิดไม่ติดแล้วอยากรู้ว่าสวิตช์ power เราเสียหรือเปล่าอันนี้เป็นวิธีเช็คเบื้องต้นครับง่ายๆถ้าเกิดว่าเราจ้ำแล้วเนี่ยไม่ติดเนี่ยครับไม่ต้องทำต่อครับยกหาช่างเลยเพราะว่า มันอาจจะเป็นเมนบอร์ดเสียหรือว่า supply เสียส่วนวิธีเช็ค supply เดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปกันต่อไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับลูกค้านะครับสวัสดีครับ